น้ำใจนะควรแสดงออกเมื่อมีโอกาส เนี่ยนะเหมาะสมแล้วเวลาเหมาะสม สถานที่เหมาะสมบุคคลเหมาะสม นะ การเวลาสถานที่บุคคลนี้เหมาะสมแล้วที่เราจะได้แสดงออกถึงน้ำใจ นะคือการช่วยเหลือ นะ คนไทยไม่ช่วยกันเนี่ยใครจะช่วย อืม นี่แหละการเวลาสถานที่เหมาะสม นะไม่ได้ไปยัดเยียดให้เขา นะคนที่อยู่ฝั่งนู้นก็ต้องการความช่วยเหลือ นะหากเราจะแสดงออก ถึงน้ำใจก็สมควรแล้ว ที่ต้องแสดงออกไป นะคนละเล็กคนละน้อยแค่นั้น นะ อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยกันไป นะ ใครบอกจะว่าเป็นการสร้างพงสร้างภาพช่างเขา นะหากสร้างภาพแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อคนจงสร้างให้มาก <coughs> นะ หากการทำแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อบุคคลเนี่ยจงทำให้เยอะ ทำให้มาก นี่เป็นเหตุสมควรแล้วที่เราจะสร้างนิสัยหรือเรียกว่าบารมี นะ เป็นโอกาสดีที่เราที่พวกเราจะได้สร้างบารมี นะ เรียกว่าอะไร เมตตาบารมีแสดงออกถึงความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ นะที่กำลังเดือดร้อนอยู่ นะ ทานบารมี นะเป็นการแสดงออกถึงการให้ นะเท่าที่กำลังของเราจะไหว นะ หนึ่งเราต้องไม่เดือดร้อน นะ เขาด้วย นะ เป็นโอกาสดีนะครูบามองเห็นว่าเป็นโอกาสดีซึ่ง เห็นโยมหนึ่ง โยมหนึ่งก็ มานิมนต์ นิมนต์ ให้หลวงตาเนี่ย ไปที่เมืองโบราณนะ โยมปิน โยมปินมานิมนต์ ว่า อยากให้หลวงตาเนี่ย ลงไปจัดกิจกรรมเรียกว่าบิณฑบาต เพื่อช่วยภาคใต้ นะซึ่งเป็นกิจกรรมที่สมควร นะ เป็นโอกาสที่ดีดีมากๆด้วย นะที่พวกเราจะได้แสดงออก นะถึงน้ำใจ หลวงตาก็โอเคว่า ท่านก็โอเคแล้ว นะ ในวันที่สามสิบ ที่จะถึงนี้ มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยรูป มี ครูอาจารย์ตะวัน พระอาจารย์ตะวัน มีหลวงตา ครูบาครูบดล แล้วก็พระอีกจำนวน เกือบร้อยรูป ที่ไปร่วมบิณฑบาต ในวันที่สามสิบ ที่เมืองโบราณ ของทุกอย่าง ของทุกอย่าง นะที่ทุกคนนำมา ของทุกอย่าง ทั้งปัจจัยทุกอย่างทั้งเงินทั้งวัตถุสิ่งของทุกอย่าง ในการได้จากการบิณฑบาตในวันนั้นจะส่งลงทางใต้ทั้งหมด นะ เพื่อไปช่วย เพื่อนมนุษย์ นะช่วยพี่น้องของพวกเรา นะเราก็ทำเท่าที่พวกเราทำไหว นะเป็นกำลังเล็กๆที่จะด้วยช่วย นะเวลา คนเดือดร้อนนี่แหละสมควรแล้ววันที่สามสิบนะ อยากให้ทุกคนช่วยกระจายข่าวออกไป นะ กระจายข่าวออกไป ว่าวันที่สามสิบนี้นะจะระดม นะหรือว่าระดมกำลังของพี่น้องชาวไทย ในกลุ่มของพวกเรา เพื่อช่วยพี่น้องทางใต้ นะ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีครูบาอยากได้สักสิบรถสิบล้อดูละของนะ นะ ไม่เอานะสิบล้อเดียวนี่นะ เอาสิบรถสิบล้อไปเลย นะ เอาให้มันเยอะที่สุด นะ เครื่องนุ่งห่ม อาหารแห้ง ยารักษาโรค ผ้าห่ม ทุกอย่างเลย อาหารนี่สำคัญมาก นะ หรือแม้แต่เรือหรืออะไรก็ตาม นะ ช่วยกัน นี่แค่พาคนออกจากน้ำเฉยๆนะเนี่ย ยังไม่ได้พูดถึงว่าหลังที่น้ำลดไปแล้ว นะเราจะช่วยกันยาวๆ นะ พวกเราเห็นโอกาสไหม เห็นโอกาสในการสร้างบารมีไหม หืม นี่แหละคือโอกาสในการสร้างบารมี นะ นี่ว่าสร้างนิสัย นะ เหตุมาแล้วจงรีบสร้างเถอะ มันได้อะไรได้บริวาร ใจของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอนี่หลวงตาท่านพูดไว้ ใจของผู้ให้เนี่ยยิ่งใหญ่เสมอ นะ โลกนี้มีแต่ทุกข์ โลกนี้มันมีแต่ทุกข์ ใครมันจะควบคุมอะไรได้ล่ะเห็นไหม พวกเรานี่ไม่ต่างจากมดเลยนะตอนนี้ เคยเห็นน้ำท่วมรังมดไหม เรานี่ไม่ต่างจากมดเลยตอนนี้ หัวอกเดียวกันเลย กับมดที่กำลังหนีตายอยู่ นะเมื่อน้ำท่วม นะ ไหนเราว่าเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ใครจะว่าอย่างไรก็ตามเถอะนะ ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามเถอะ นะในเรื่องที่ว่า ไม่ใช่กิจของสงฆ์นี่นะ แต่ครูบามองว่านี่เป็นเหตุอันสมควรที่สุดแล้ว ที่สงฆ์ควรทำ นะ ที่หมู่พระเจ้าพระสงฆ์ควรทำ นะทำอย่างไรล่ะ เราไม่สามารถที่จะลงไปขี่เรือ ไปช่วยคนอย่างนั้นอย่างนี้ได้เหมือนญาติโยม นะ ก็ได้แต่ทำแบบนี้แหละ นะ ทำ เท่าที่ พระจะทำได้ นะเราไม่สามารถที่ไปทำอาหารให้ญาติโยมเขา ได้กินได้แล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำได้คือจัดหา นะบิณฑบาตนะ เพื่อขอ ทรัพยากร นะ ขออาหาร นะขอเครื่องอุปโภคบริโภค นะ จากพวกเราพี่น้องชาวไทยนี่นะ นะรวบรวมส่งลงไป นะใครจะว่ายังไงก็ตามนะ สมควรแล้วที่ เราพระเจ้าพระสงฆ์ควรทำและควรออกมาทำกันเยอะๆด้วย นะ อย่างน้อยๆนี่เป็นการแสดงออกถึงน้ำใจที่พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ นะนักบวชเราควรมีน้ำใจ นะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยโลก